มีทุกข์กู้ภัยนะครับก็เลยตั้งเป็นกลุ่มกันขึ้นมาโดยการ ช่วยเหลือกันดูแลกันนะครับ ก็มีความตั้งใจนะครับจะมาพัฒนานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลดอกกวางนะครับจะเห็นความสำคัญนะครับ ในโรงเรียนของผู้สูงอายุนะครับก็คือถ้าองค์การบริหารส่วนตำบลดอกกวางนะครับจะจัด โรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นเป็นโครงการนะครับทุกปีนะครับปีละ ประมาณ18สัปดาห์นะครับหรือ4เดือนนะครับจะ เปิดโรงเรียนนะครับทุกคนสูงนะครับ จะมีผู้สูงอายุนะครับมาร่วมเขาเรียนกับประมาณ20ถึง30ท่านนะครับก็แล้วแต่ ผู้สูงอายุแต่ละท่านนะครับมัน มีเวลามากนะครับแต่ว่า ผมเห็นนะครับผู้สูงอายุทั้งนั้นนะครับ เวลาเดินมาโรงเรียนเนี่ยเป็นมีความสุขนะครับเป็นมีความสุขได้มากินข้าวร่วมกันนะครับ หลายๆคนนะครับเป็นโดยภารกิจหน้าที่เป็นอยู่คนละบ้านนะครับเนาะ เพิ่นก็บ่ได้พบบ่ได้พ้อกันเลย บัดนี้เพิ่นได้มาพ้อกันก็มีเรื่องมาเว้าสู่กันฟังเนาะ ก็สิเว้าประมาณว่าโอ้สมัยตะกี้ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนำกันนะครับประมาณจังซี่นะครับจะ โดยการเฮ็ดงานนะครับหลักๆนะครับจะมีทาง ที่นะครับที่นักพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็ผู้ซอยนักพัฒนาชุมชนแล้วก็ทางสำนักงานปลัดนะครับ และก็ที่ไปซอยเดือตลอดนะครับก็จะมีทางผอนะครับผอกองข้างนะครับเพราะว่าท่านนะครับกำลังจะเกษียณนะครับท่านผอกองข้างนะครับ ก็สิ้นเดือนประมาณกันยายนนะครับจะเกษียณแล้ว ครับ ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลดอกกวางนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับทาง องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อนะครับทางโรงเรียนพ่อคุณเอา หลายๆนะครับที่ให้ต้อนรับด้วยความยินดี นะครับขอขอบคุณมาที่นี่นะครับขอขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอกราบขอบคุณนะคะท่านนายกนะคะหนุ่มสงสัยไฟจะแรงนะคะก็เป็นโชควาสนาของตำบลนะคะของแต่ละตำบลที่ได้หนุ่มไฟแรงมาพัฒนานะคะและก็มีจิตใจที่จิตอาสานะคะโดยเฉพาะก็คือหน่วยกู้ชีพนะคะซึ่งเป็นจิตอาสาโดยเฉพาะเนาะค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้นะคะกำหนดมันก็จะถึง 11 นาฬิกานะคะแต่ก่อนอื่นที่จะ จบตรงนี้นะคะทางคณะนะคะของคณะกรรมการและก็นักเรียนผู้สูงอายุก็มีกิจกรรมที่จะให้ท่านชมและก็ให้กำลังใจกับผู้เฒ่าผู้แก่ ที่ทำมาอยู่ทางนี้ก็ขอเชิญลุกขึ้นแล้วก็ยืนชมแต่ก่อนที่จะเดินจะให้ยืดเส้นยืดสายก่อนนะสักหน่อยตามปกติธรรมดาแล้วผู้สูงอายุจะต้องยืดเส้นยืดนั่งเถิงมันจังนะหัวเข่ากระจังนะคะแอวก็จะเก็บเนี่ยจะหน่อยขอเชิญคุณครูยุทธวันและก็นักเรียนพวกเราออกมาข้างหน้าเร็วแป๊บหนึ่ง3 นาทีนะคะ ขอเชิญว่า แล้ว เอาเริ่มจะลุกแล้วน่ะ นี่ค่ะ ขอเชิญลุกขึ้นด้วยนะคะแล้วเราก็จะได้ถือโอกาสเดินให้กำลังใจผู้เฒ่าเรานักเรียนเราว่าถามดูนะคะว่าทุกสุขมันเป็นยังไงนะคะ อะไรมือกล้อง ขอเพิ่มค่ะชูมือขึ้นหน่อย
ยืดหน่อยค่ะเพราะว่านั่งนานแล้วค่ะ โยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวาค่ะ เอาเลยค่ะชูเรียงเลยค่ะเรียงเลยค่ะ
แล้วก็หมุนหมุน โยกมือขึ้น
ลงมือขึ้น
โยกไปมา
ค่ะ
ตั้งแขน
แขนค่ะ แขนขึ้นแล้วก็ลง แขน มือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลงชูมือลงหมุนไปรอบ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มา ขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไป มา กางแขนขึ้นและลงกางแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือลงหมุนไปรอบตัวทำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นแล้วไป มาทำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มา กางแขนขึ้นและลงกางแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลงชูมือลงหมุนไปรอบตัว เก่งมากค่ะปรบมือเป็นไงค่ะ เชิญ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 เยี่ยมเลยค่ะ
เพื่อไม่การเสียเวลานะคะก็ขอเชิญนะคะรอถามผู้เฒ่าผู้แก่ให้กำลังใจเพิ่นว่าเพิ่นมาโรงเรียนนี่เป็นจังไดแน่เพิ่นเฮ็ดอันนี้ไปสอนนะคะก็ ขอเชิญนะคะเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ของพวกเราก็จะมีที่ทำเพื่อชุมชนเราก็คือจะดอกไม้จันทร์นะคะ โรงเรียนของเราจะทำไว้เป็นประจำนะคะดอกไม้จันทร์ เอาไว้บริการนะคะ ช่วยเหลือนะคะ ผู้ที่เสียชีวิตนะคะในตำบลในชุมชนของเรานะคะดอกไม้จันทร์อันนี้ขาดไม่ได้นะคะ อย่างน้อย อย่างน้อยก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่เรานั่งทำดอกไม้แล้วก็ทำให้มีสมาธิแล้วก็ได้บุญได้กุศลด้วยนะคะแต่ทางน้องก็เพื่อนก็คงจะมีอะไรดีๆจังหวัดศรีสะเกษที่เป็นจังหวัดที่โด่งดังนะคะออกทีวีทุกวันนะคะนี่มานี่เราก็ยังอายอยู่เลยนะแต่ก็ดีใจนะคะที่ท่านมาบางทีก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเราผู้สูงอายุที่อยู่ตรงนี้
ได้นะคะ เข้าได้นะคะ ทำได้นะคะ ทำได้นะคะ
บอกข่าวไปให้มาเยือนทางแม่บ่อยๆเพื่อจะได้มีกำลังใจนะคะ
คนเมืองไทยภาษาเนาะมัน มาอยู่วะ
ค่ะค่ะ ว่าไงคะ แล้ว ขอเชิญนะคะข้าวต้มอะไรก็หยิบเอาเลยนะคะไปกินกลางทางนะลูก เอานะคะไปที่มาเอาเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเดินเวียนมาทางนี้เอาพวกเราผู้แก่มาผูกแขนผูกขวัญให้หน่อยเด้อให้ลูกเดินตามเลย อ๋อ ค่ะ
ครับ ที่นั่น ไปให้ ลูกเอาไปดูแขน
เดินมาทางนี้หน่อยนะคะไหนท่านนายก แขน
เรียกมาเรียกมาดูแขนนะครับ
มาเดี๋ยว
มีเรื่องให้มาดูข้างในโยมเด้อ
ระวัง ท่านนะออกจากนี่แล้วก็จะไม่นั่งเพื่อจะเดินทางไปเลยเราก็จะร้องเพลงกันหลัง
มาโยมก็ ทางรอบมาเลยพี่
เดินมาทางนี้หน่อยนะคะผู้เฒ่าผู้แก่จะได้ผูกแขนเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ แขกนะคะผู้นำทีมงานค่ะ
ใครก็จะเอามาต้มเด้อ มันก็เลยกินเนื้อง่าย ดูพ่อไม่ดูพ่อไม่มันต้อง
ตอนนี้นะคะเที่ยงตรงแต่ละ จุดนะคะ และท่านก็รีบนะคะท่านจะได้เดินทางท่านจะได้เดินทางต่อนะคะ เอา แขน แขนลูกแขน
มาโมมันพี่เด้อมันแขนจะมาเนาะแขนเอามาส่งไปที่น้ำทางน้ำ
ภาคอีสานบ้านเราคนบ้านเราเขาเป็นตา ภาคอีสานบ้านเราคนบ้านเราเขาเป็นตา พอเสียแล้วต้องมา พอเสียแล้วต้องมา แต่เจ้า มาภาคอีสานบ้านเราแต่เจ้าที่มาภาคอีสานบ้านเราพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเราอีสานเรามีของอยู่หลายอย่างถ้ามีให้ได้เจอทางมาเพิ่งเอา เฮ้ยอยากเฮ้ยอยากเฮ้ยอยากโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสารทำไมสารไฟสารสูงสารวัดไว้หนึ่งเจ้าสารของไทยลา เฮ้ยอยากเฮ้ยอยากเฮ้ยอยากโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยว่าไม่ผ่าไปแค่ว่า เอาไว้ฝากพี่น้อง ไปได้คือไป เฮ้ยอยากเฮ้ยอยากเฮ้ยอยากโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยกันมาเป็นใจได้หมูเจ้ากันใหญ่มันเป็นสีสันฟ้าโยไว้ดูกว่า เฮ้ยอยากเฮ้ยอยากเฮ้ยอยากโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยการเกษตรก้าวหน้าสวนทั่วมีผู้ยาพริกมะเขือมาตะไคร้เอาไว้ใส่แกง เฮ้ยอยากเฮ้ยอยากเฮ้ยอยากโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเราอีสานเราเองต้องมีปัญญาอย่างให้ลูกหลานศึกษาคงไว้เสื่อมสูญเสื่อมสูญและคงไว้เสื่อมสูญ สวัสดีนะพี่น้องทั้งหลายทั้งนี้คงเอาวันนี้ เมื่อเราถึงห้องนี้พบกันวันนี้ มาม่วนด้วยกันเล่าวัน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  มาม่วนเฮฮาด้วยกัน ต้องคุ้มค่า สนุกสุขใจว่า ม่วน ไม่ต้องเสียว่าใดที่ว่า เชิญขอลง แม่ป้า เอาอา ให้มาม่วนค้อนเกี่ยวกันละเบิ่งควันรวม สวงสมควรแล้วจังคอยลง ตัวฉันจะขออวยพร ตัวฉันจะขออวยพรยามกินยามนอนขอให้สุขสันต์ ขอให้สุขีด้วยกัน ขอให้สุขีด้วยกัน ด้วยเงินแสนเงินล้านทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนอยู่ดีแค่ อายุวันนาสุขา อายุวันนาสุขา ขอให้พลังเรี่ยวแรงเข้มแข็งขอให้สุขเกษมเป็น ขอให้สุขเกษมเป็น วันนี้อยู่ดีสบายไม่เจ็บไม่จนขอให้ทุกคนรวยรวยรวย ก่อนจะจากกันไป ขอฝากใจเราจะรู้คนค่า ก่อนจะจากกันไป ขอฝากใจเราจะรู้ ตัวใจ ใจนั้นไม่เคยพันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าเราจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าเราจะพบกันใหม่ ขอโชคดีมีชัยหมดโชคไปตลอดกาล ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา ถึงเจ็บเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณทุกท่านขอบคุณนะคะขอเสียดายมีเวลาน้อยมาคราวหน้าคราวหลังไม่ได้รับประทานอาหารร่วมกันนะคะโชคดีนะคะท่านนายก อยู่ดีมีแรงถึงที่หมายปลายทางนะคะทุกคน ขอให้โชคดีถึงที่หมายปลายทางทำอะไรก็เจริญในหน้าที่การงานนะคะ ไปเดินลงไปส่งลูกและหลาน ไปเดินลงไปข้างล่างระวังลูกหน่อยนะคะ โอ้ยอยากขอเชิญถ่ายรูปหน่อยนะ นะ เนี่ย ขอเชิญทุกคนอย่าเข้าไปที่เยอะเยอะให้ไม่หนีก่อน มาร่วมกันถ่ายรูปก่อนนะคะ มาที่มาแล้วก็พวกเราทุกคนนะคะขอเชิญค่ะ ขอเชิญท่านเอเป็นที่อะไร ไม่ในห้างโม่นี้ ขอเชิญทุกคน เก็บสิ่งของแล้วก็ลงมาแล้วก็ถ่ายรูปกัน เพื่อนย่าผู้ใดก็ได้ช่วยผู้ใดเป็นงาน
เพิ่นไปอยู่บ้านพ่อเวลา เพิ่นแล้วก็ลงนะอันนายกว่า ท่านนายกสั่งบอกว่าลงก่อนนะคะอย่างน้อยพวกเราได้จำหน้าจำตากันไว้เวลาโอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสบางทีเราอาจจะมีบุญภาวะเป็น ได้ไปที่นะคะทางศรีสะเกษบ้าง ขอเชิญทุกคนค่ะจอเพื่อจอไว้ถึงเสือกับที่เป็นหนากับมันได้เสืออะไรคือว่าถึงไข่กับที่เป็นหนากับมันได้เสือเลย เชิญทุกคนนักเรียนออกมาเร็วเร็วนี้ นักเรียนจะมาเลยตี มาดู ลุงสวัสดีค่ะ ป้าต้องยืนอยู่ข้างหน้าข้างล่างเนาะ นะคะเชิญนะคะนั่งนั่งยายๆนะ ยายๆนะ ให้ยายๆนั่งอย่างยายลงยายลงไม่อย่างเงินสีไข่เลยไม่ใช่ลงนะไม่ใช่โคลงที่ไกลน้ำ ที่ไกลน้ำ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ได้
แม่ว่าแล้วแม่ว่ามันไม่ใช่โพรงนะที่ไกลน้ำนั่นน่ะ
พร้อมยังฮะ เอาพร้อมหนึ่ง สองสาม
ค่ะโชคดีมีใจนะคะ ค่ะ
หัวยานมาครับ ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ ขอนายกไปเยี่ยมทางโน้นบ้างนะคะจะได้เที่ยวกินทุเรียน จะได้กินทุเรียนภูเขาไฟนะ ดังดังศรีสะเกษนะดังดังอยากไปอยู่ อย่าไปเว้าเพื่อนเดียวเด้อมาจะได้บ่มีหยังปฏิว่า เพื่อนานี่มาน่ะมากินข้าวสิแกงหน่อไม้สู้กินเด้อ อ้อมมาหอยลาบเท่า ก่อนจะจากกันไป ขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน ก่อนจะจากกันไป ขอฝากใจไว้กับทุกทุกท่าน เมื่อตัวไปใจนั้น ไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกัน ไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ แม้ว่าเราจากกัน ไม่ช้าพลันคงจะพบกันใหม่ ขอโทษทีมีชัย หมดทุกโรคภัยตลอดกาล โชคดีนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแม่แน่ แม่แม่ บ๊ายบายเลยท่าน <laughs> จ้า อย่าไปนำเขาได้ท่านปลัดนะ ท่านปลัดเนี่ยอย่าไปนำเพิ่นได้ ไม่ได้ให้ไปด้วยนะ อยู่แล้วต้องอยู่เลย <laughs> ค่ะ โชคดีเด้อ ถูกหวยรวยเบอร์
เอาความจริงเลยเป็นเสียงของมัน